ทำไม ทำไม พี่อาร์ตี้เปลี่ยนตัวเองเป็นสาวหล่อคะ
เพราะก็ไม่รู้สวรรค์เขาบัญชามาเนาะ อันตี้ไม่ได้เป็นตั้งแต่เกิดเอ้ยอันตี้ไม่ได้เป็นตั้งแต่โต อันตี้เป็นตั้งแต่เกิด อู้แม่ใหญ่น้อยตอนที่กูอยู่กูจำได้กูอยู่ปสองปสามเขาซื้อกางเกงในสีแดงให้กูร้องไห้กูร้องแทบเป็นแทบตายกูอยากจะลาโลกเลยอะ เอาจริงๆ เขาชอบซื้อกางเกงในแบบผู้หญิงให้แล้วมันเป็นสีแดงแหม โตละสามบาทหรือห้าบาทนั่นแหละ อู้โอ้กูเกลียดกิ้งเกาขี้ดินน่ะกูกำลังไปเล่นกับมูกระเลนมาอันนี้หนูแม่ซื้อเกงในให้สีแดงแม่อันบางๆเห็นบอตะกี้กางเกงในเด็กน้อยอ่ะ
เออ เออ เอออันลุกใหม่ลุกใหม่
ว้ายกูให้กูบ่ใส่เด้อสูกูแทบสิลาโลกเลยอ่ะเอ้า บ่เข้าใจกูแม่บ่เข้าใจกูเลย
อ้า เออ อันที่ชื่อจริงชื่ออะไร
เออ นันทการสมบูรณ์ทรัพย์ทวีคุณอภิมือม้ามหาเศรษฐีศรีนรงค์จางว่างนาสุรินทร์อันนี้ก็สุภาวด
ไม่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 
ี
ชื่อ
เออชื่อนี่แหละ
อัน มูเจ้าอยากมูเจ้าอยากรู้บอหลายๆคนอาจจะรู้หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้
ไม่ต้องพูด บางสิ่งบางอย่างมันก็ไม่สมควรพูด
ชื่อ ชื่อ ชื่อชื่อของอันตี้ก่อนที่เขาจะเป็นนันทการนะคะมูเจ้าขา
ใช่ มันไม่ อันที่ชื่อพ่อกับแม่เขาไปให้พระที่วัดตั้งให้โสมสวัย
เออ
โสมนะโสมนะสระโอสอเสือทีนี้สวัยก็คือสอเสือวอแหวนอากาศยอยักษ์ เพื่อนไปอ่านโสมสวัย โสมสวัย ทีนี้มันออกแบบ
เขาอ่านเป็นสำเนียงฝรั่งไง
ใช่แล้วทีนี้อันตี้พาพ่อไปเปลี่ยนที่อำเภอใช่ไหม
เออ
พอไปเปลี่ยนเขาไปเปลี่ยนเป็นสวัยไม่ไม้มาลายแต่ว่าสอสลา มาครั้งสอง กูก็พาพ่อไปอีกครั้งสอง คือคือชื่อมันไม่มีความหมายพูดตรงๆน่ะ โสมมันก็คือโสมพันปีใช่ไหมเอากูมาเป็นกับเกาหลีอ่ะ พระน่ะแต่ว่าหลวงลุงตายแล้ว ลงมอมซอสลงมอมซอส
เออ เออ เออ
ทำไมต้องให้พระ ช่วงนั้นปอฉลาดน้อยกำลังมา
เออ
นางเอกชื่อโสมสวัย พระก็ชอบเหมือนกันแหละ ถึงตั้งชื่อกูออกมาเป็นแบบนั้น จริง นะใช่เหมือนบางคนเขาก็เรียกอันตี้ว่าโสมพันปีจริงๆเหมือนคุณพูดเพื่อนน่ะเขาชอบล้อ โสมพันปีบ้างแล้วก็ส้มสวาย ใช่ออกทั้งฝรั่งและออกทั้งเกาหลีโสมสวาย หมาสีแม่มึงนี่ กูกระดำคือลืออยู่ส้มสวายไหมบ่ไหวแล้วบ่ไหวแล้ว
เอ อดอกไอ้แหมไง
ก็เลยอันนี้อันนี้คือเปลี่ยนรอบสองนะสุภาวดี
เออ
ทีนี้พาพ่อไปเปลี่ยนอีก จนได้รอบสาม
เออ
อันนั้นพาไปเปลี่ยนรอบสองเลย พาไปเปลี่ยนรอบสองโอเคเขายังมีชีวิตอยู่พอพาไปเปลี่ยนรอบสามปุ๊บนายทะเบียนตายเลย อันนี้เรื่องจริงเขาตายจริงๆเนี่ย จริง
เปลี่ยนสื่อจนนายทะเบียนตาย
จริง ไม่เขาอุบัติเหตุ ตอนนั้นน่าจะโดนต้นไม้พายุมั้งแล้วต้นไม้ล้มทับหรือเปล่า
เออ เออ เนอะ มา
ใช่แล้วทีนี้ก็เลยเป็นสอมแหนอากาศทีนี้มันเพื่อนก็ยังอ่านเหมือนเดิม
นี่เลย
เมื่อก่อนนามันบูลลี่แล้วเราไม่มีทางออกใช่ไหม แต่อันตี้ไม่ได้เครียดขนาดนั้นไงมึงอยากเรียกชื่อกูยังไงก็ได้เพราะว่ากูหน้าตาดีอยู่แล้วโอเค มึงก็เรียกไป
บุรีจนบ่มีทางออก